สวัสดีครับพี่น้องครับศรีสะเกษเพชรบ้านแพงมาแล้วเป็นสัญญาณว่า หญิงจะได้ขึ้นห้านแล้วครับ เอา แม่อย่างนั้นพลังนั่น แม่อย่างนั้นทางนั้น
พาไปโรงพยาบาลแน่พาไปโรงพยาบาลแน่
เสียสุกเสียใส่มาเลย
พ่อข่อยสิหัก
ป้า
พาไปโรงพยาบาลแน่
มาไหลแต่ละมือไหม มีแต่หนักๆเลยครับ เมื่อวานนี่ได้ทั้งคกทั้งสากไม่ได้กระคุ
ข้าวสารมามา
เฮียแตกเฮียแตกคว้าแดงจริงๆพระเอกไป มีหอดกระปุ่นมีหอดปลาแดก
เขาหักเจ้าหลายเนาะ เขาหักเจ้าหลาย
อาจจะมันขากันทั้งอ้อมด้วยนี่
กันได้ไปล้ำลอราชบุรีข่อยว่าได้โอมังกรแท้พ่อเหลีย
ลองเบิ่งผู้ใดมาท่านหูจักไปรับผัก
เขาเขาเขาเห็นเจ้า
ไปรับภาคใต้ผมจะบอกระเบิดว่าฝากไว้ดิท่าน
โอ้ข้าวสารอาหารแห้ง นี่บ่มีบ่พริกปลาแดก หัวหอม
ว่าไปเรื่อย
ย่านย่านทางศรีสะเกษอยู่เด้อโอ้
ฝากถึงบ้านฮักบ้านชิวนี่บ้านชิว คือญาติข่อยได้ดีบ่จังซี่บ่ ญาติข่อยรวยบ่หรือญาติคือว่าอะไรนี่คือบอกว่าให้ บ่เข้าใจกันแต่ละมือ
โอ้เปลี่ยนได้มาเนี่ย เจ้าบอกคุณให้เจ้าลูกดกว่าขนมก็ได้มา
ๆให้ขอบคุณ
เนี่ยขัน เนี่ย ว่ามีขันแต่เขาเห็นว่าอาบน้ำไม่ได้ เอาสาร
เอาทั้งนี้ลูกสาวมาแล้วครับโอ้ย มาแล้ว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 ป้า ชุดไหม ชุดไหม เลิศเลอ perfect
ชุดนี้มันใหญ่นะพ่อนนท์แต่หนูเย็บข้างเอา
แต่มันสวยเลิศเลอ perfect
วันนี้เขาเขาตกลงกันแล้วแม่นวะ
อะไร ตกลงอย่างกับยายไร
โอเค ยายได้สิบห้าเตยล่า
อ๋อยายไล่
ยายได้สิบเตยล่า
โอเคตามนั้นแหละ
ชุดใหญ่ไรพร้อมไป
พร้อม
ว่ามาคืนนั้นเตยล่าจะลงหอบหอน
เมื่อยเนาะ
ยอดสุด เรียกจีจัดไทยสุดยอดเลย
นี่ครับ
ด้นมือล้วนๆนะคะชุดนี้นะคะ ชุดนี้คือด้นมือล้วนๆนะคะ
โอ้วันนี้คุณย่ามารับเลยวันนี้ วันนี้คุณย่าไม่นอนนะครับ คุณย่ามารับหลานสาว ยาหมด
ว่าหน้าไม่แล้วเด้เดี๋ยวนี้ หน้าไม่แล้วอยากว่าหน้าไม่แล้ว
มาเล่น
แปลกอีหลีอ่ะ
หวานมากของหวาน
ว่ามันไม่ว่ามันสินุ่มไปไหน ไปลูกไป เฮงเฮงปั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 ง
บ้านมือนี้คนหลายอีหลีครับพี่น้องครับ
คนหลายแห้งบ่พอ
บกสไม่ ระยองนะครับ
บอกเขาสองใหม่ระยอง
ป้าดเต็มอาญาเลย
คนเยอะ
กับนั้นแกะ
คนมันเป็นหมื่น
หลายอีหลีย่าครับ นั่งน่ะ
เนาะ
มามวน
อ่า มามาไล่บัตรเขียว
เพิ่งกำลังส่งงานไหม
มาไล่บัตรเขียว มาไล่บัตรเขียวกำลังส่งงาน
เราสิเราสิส่งงาน
อ๋อต้องทีมาไล่บัตรเขียวกำลังส่งงาน
มาไล่หรือโลกธาตุจ้า มาไล่หรือโลกธาตุเนาะจ้า
ป๋ามีกุยาง มีกุยาง เอาเนี่ยไว้ มีกุยาง มีหอดโอโอ ลงไปเองปังปังลงไป
นี่มันจะยัง
<laughs> องค์อิงสวรรค์
เป็นที่มาของคำว่า มีคุยาง
ผู้หญิงผู้หญิง ผู้หญิง
ไปลูกไป ไปเฮงเฮงปังปัง
มาไล่หรือโลกธาตุ
พี่หมอนเป็นไงบ้าง ใครแน่แล้วใช่ไหม <laughs>
ฉีดยา
คนหลายแหม่บ่กล้าบ่กล้าให้น้องขึ้นผู้เดียว
แมนมื่อนี้คนหลาย
ถ้าจะฉีดยาบอกแล้ว
คุณแม่มาล้อลูกสาวโดนเติมแล้วครับตอนนี้ อยากถ่ายรูปด้วย
นะคะที่มาหาลูกจ้า โดนไปไหนก็ถ่ายได้ค่ะ
ครับ เป็นทางไหนทางคุณทางนี้เตี๋ย เอามานี่ อ๋อ เอ๊ะแก้วมือนี่ นี่ <laughs>
วันนี้วันแรกครับกลับมาใช้ลิฟต์ครับ
โซ่โซ่นะไฮโดรลิกก็ได้
สู้ๆนะมือคุมไฮดรอลิก ผู้เอเนี่ย
โอ้ เว้ยเหรอ
เพราะมันทำง่ายขึ้นแล้วตอนนี้
อ๋อคุณเอเป็นคนรับผิดชอบเหรอ
เออ
รับผิดชอบลิฟต์ครับต่อไปนี้ครับ
<laughs>
เดี๋ยวจะให้หมอนอิงขึ้นไป อุงอิงลงมา คนขึ้นคือนี่
เพื่อโชว์ที่สวยงามนะครับพี่น้องครับ
เราเองก็จะขึ้นด้วยฉากครับผมฉากสองจะขึ้นนะ
เพราะว่ากับว่าอันตรายดอกพี่น้องครับ
จากพระเย็นบ่ พระเย็นขึ้นมาพระเย็น
รีบกะแข็งแรงดีอยู่ครับพอคนขึ้นสามสี่คนไม่ได้พูดยังไงผมก็ร้องขึ้นเบื้องแล้วครับกับว่าเป็นยัง
ขึ้นมาแล้วค่ะ
ครับ ขนาดไซส์ขนาดผู้เอขึ้นได้สี่คน
ฮะสี่เหรอ
สี่คนใช่
แดนเซอร์ขึ้นทีละสี่อะ
ครับ
ตอนลำเพลินไอดอลโชว์ก็ขึ้น
โอ้เปลี่ยนล้อแม็กก็พร้อมล้อแดง
แม่นใช้ล้อแม็กอย่างดีเลย
ใช่ล้อแม็ก
แต่ก่อนจะว่าสายอย่างต่อสายอย่างเดี๋ยวนี้ผมมีอย่างครับรีโมท
แมน
ไล่สาย
แป๊บเลื่อนเลยอันนี้
ครับ
โอ้ยมาทานโอ้ นี่ยูทูบก็ต้องไปตายตั้งหลาย
สู้ๆ เอาก็ให้โดนๆฮะ
เงาแล้ว เงาแล้ว ก็โหลดโหลดซาอยู่ เดี๋ยวจะไปถ่ายคนกับ
<laughs>
อ้าวเปลี่ยนมุมแล้ว เปลี่ยนมุมแล้ว
นี่ขยับขึ้นหน่อยนึงแล้วครับ
เอาท่อนสองนะครู เอาท่อนสอง เอาท่อนสอง เด็กตาดำดำโอ้ยว่าครับภาพดำคือหนาแม่พอครับน้อง
เอามือไม่มือไม่ พันเดียวมือไม่
นี่ ตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นไม่
ไม่ต้องกลัว เพราะว่ากูไม่ได้ขึ้นไง ทางลงแล้ว
ขึ้นไปยังไงดอกโชว์เราจะไหน
สวัสดีจ้า
นั่งกอจอเหรอ
หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า
ขึ้นได้น้องขึ้นได้
หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อย หล้าก็หาเลี้ยงวัว
จะทำลายสมาธิครับ
หดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้า
แล้วสิกดดันย้อนซุปเจ้าว่าหลายคนนี่ล่ะ
คิดว่าในอนาคตหล้าสิเติบโตเพื่อหัวใจพี่น้อง
มันไม่สั่น
หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้าอยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะ
สบายสบายเขาเก่งอยู่แล้ว อย่าลืมว่าศูนย์หน้าพวกเรา
เขาเคยขึ้นแล้วนี่เขาเคยขึ้นแล้ว
ใหญ่ใหญ่ และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ
เขาสุดยอดอยู่แล้ว
พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล้าร้องลำเป็นบ่
โอ้ยบ่ได้บอกว่า
หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า
เอารุ่นๆครับพี่น้องครับ
แต่หนูก็สู้
ปกติซ้ำนี่แล้วสิหันไปเอิ้น
เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว
<laughs>
พ่อโจ พ่อหัวหน้าวงก็เลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที
ทุกคนเขารอคอยหนูอยู่แล้วตอนนี้สุดยอดเลยลูกเต็มที่
หนูกับแม่ เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทส สียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้า บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง พ่อพ่อแม่แม่เอฟ
โอ้ยไม่มั่นใจว่ะเช็ค
ซีก็คอยเป็นกำลังใจ
นี่มั่นใจอยู่แล้วชัวร์
พ่อเอฟ ซี ก็คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า
อ้าวครูเอสู้ๆ
เรียนสู้ๆครับ
เวสู้ๆค่ะ
สุดยอดลูกสุดยอดสุดยอดใจเย็นใจเย็น
กลัวไม่เป็นไร
สบายสบายลูก ทำใจสบายเลยหนูเก่งอยู่แล้ว หนูเก่งอยู่แล้ว ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ไปแล้ว โอ้ยมือลิฟ นิ่งนะมือลิฟอ้วนแล้ว
ไม่เราถ้าเราปล่อยมือมันจะแก๊กๆแล้วมันจะนางจะกลัว
ไปแล้วครับพี่น้องครับขึ้นไปแล้วครับ สบายสบายเลย
สุดสุดไม่ได้สุดไม่ได้ เดี๋ยวนางกลัวอย่าเพิ่งใจเย็นๆต้องให้ชินไปก่อน
แล้วต้องให้ชินไปก่อน
ต้องให้ชินไปก่อน
ไปเด้อได้ก่อนหมูรีบตัวนี้กลับมาเจ้าเนี่ย
แต่คนเบิ่งสามร้อยเลย
เอาโอเคครับพี่น้องครับเข้าไปเบิ้งว่าหน้าเวทีขึ้นไปแล้วยี่สวยงามขนาดไหน ครับ